อ่านคำบรรยายจดหมายถึงพ่อเขายังรอวันพ่อกลับบ้าน
สวัสดีครับ ขณะนี้ เราได้มาถึง วัดอรัญญบรรพต หลวงปู่เหรียญวรลาโภ
คราวละกอที่พ่อนั้นผ่านยังปลูกไม่นานลูกโตงาม
เพื่อประกราบนมัสการท่านท่านกำลังอาพาธอยู่ แต่ว่าท่านมีเมตตามากที่จะให้คณะเทิดธรรมเราได้เข้ากราบนะฮะเพื่อเป็นบุญเป็นกุศล
กฐินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาพุ่มกระดังงาเลื่อยสูงประตู
นะฮะ กับครูบาอาจารย์ องค์สำคัญนะครับ ไปเราไปกัน
ถ้าตะวันชูคอชูจอรอ
หากราบหลวงปู่เหรียญกันดีกว่าครับ ไปนี่เราไปหลวงปู่เหรียญกัน
จะเงอดูคอยพ่อ
ไปไปไปเดินเดินไปเดินเดินเดิน
ได้เดิน
แม่อธิบายที่พ่อไปทำงานเพื่อเงินเพื่อบ้านและเพื่อลูกยา จะมีบ้านโตมีรถโกสง่ามีหน้ามีตาเหมือนดังใครใคร พอไปคราวนี้แม้จะยาวนานพวกเราทั้งบ้านเป็นกำลังใจ แต่บางคืนแม่สะอื้นร้องไห้ลูกแกล้งหลับไปสงสารแม่จัง ส่วนน้องหญิงยิ่งยามเย็นยามนอนประจำเหตุผลไม่ฟัง ไม่เอาบ้านโตไม่เอาทุกอย่างเจ้าขี่หลังของพ่อคน กฐินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาพุ่มกระดังงาเลื่อยสูงประตู ถ้าตะวันชูคอชูจอรออยู่คงจะเงอดูคอยพ่อกลับมา
เทอิติเมปณิตัพพัง เอวังโหตุโยจะพุทเทอุปจิตวา ยัสสะปะพังอนัตตวัติทะเลนะมุจยติ มามัง วันนี้ พวกญาติโยมก็รู้สึกว่า มากันเยอะแยะเลย มันที่ไหนบ้างนี่
ที่กรุงเทพครับผม
ที่กรุงเทพนะ
ครับกรุงเทพไปเลยครับมาจากกรุงเทพ
กรุงเทพเป็นส่วนหลายเลยนะ
ครับ <laughs>
โอ้มันก็ดี
ครับ
กรุงเทพเนี่ย หลวงปู่ไปแสดงธรรม
ครับ
อยู่ที่กระทรวงศึกษาธิการนั่น
มา
คนมาฟังกันมากมากมายเลย
ครับ
จนว่าล้น หอประชุมเลย
อ่า
เออ แล้วก็ มูลนิธิพระอาจารย์มั่น
ครับ
ฝั่งธนบุรีอีกแห่งหนึ่ง
อ่าฮะ
คนก็ไปไปรวมกันมากมาย
ครับ
แล้วก็ กระทรวงอุตสาหกรรม
ครับ
อีกแห่งหนึ่ง และกรมทางหลวง กรมพลศึกษา
ครับ
แล้วการไฟฟ้าฝ่ายผลิต แห่งประเทศไทย
ครับหลวงปู่ก็อยู่ที่สวนจิตตั้งสิบห้าปีเลยหลวงปู่ นะ
<laughs>
หลวงปู่เคยเล่าให้ฟัง
อยู่ที่นั่น
ครับ
ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ผลดีเท่าไหร่
ครับ ไม่ได้
เพราะว่า มันอยู่ที่นั่นนะ คนจะไปหาอย่างนี้
ฮะ ครับ
จะขออนุญาตเข้าไว้นั่นเขาไม่อยากให้เข้าเข้าเข้า
อ๋อครับ
เขากลัว
ฮะ
คนชั่วร้ายจะแทรกแซงเข้าไป
ครับ
จนจนว่า ถ้าคน จะมาขออนุญาตเข้าไปหา
ครับ
เขาเขาห้ามแล้ว ไอ้พวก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 ที่ พวกที่เข้าไปหาพวกพวก
ญาติโยม
พวกที่อยู่ อยู่ <laughs> อยู่ในสวนจิตนั่นน่ะ
ครับ
พวกที่รับใช้อยู่นั่นน่ะ
ครับ คอยกีดกันอยู่ครับ
เออพวกนั้น เขาก็โทรมาหาพวกนั้นแหละ
อ่าครับ
โอ้ขอ ขอความช่วยเหลือด้วย เจ้าหน้าที่เขาห้าม ก็ ใช้ให้มหาเล็กคนหนึ่งไปไป ไปนำเขาเข้ามา เขาก็ไปไปไปนำเขาเข้ามา
ครับ
ถ้าหากว่ามีมหาเล็ก เป็นผู้นำเขาเข้ามานั่นทาง เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ว่า
ครับ
เป็นอย่างนั้น เรียกว่าการ บำเพ็ญประโยชน์อยู่ในสวนจิตรลดาเนี่ยไม่ค่อยได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ครับ
เท่าไร
ครับ หลวงปู่ถึงออกมาอยู่ที่นวนครใช่ไหม
เออ
นะครับ
เราจะเข้าไปในสวนจิตก็ต้องขออนุญาตเจ้าหน้าที่ไปกราบหลวงปู่
เออลำบากหลวงปู่ก็บอกนะ
เออ
ครับ
ก็เคยเข้าไป
หลวงปู่โปรดญาติโยมไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
หลวงปู่ไปไหนก็มีเจ้าหน้าที่ขับรถสำนักพระราชวังพาหลวงปู่หลวงปู่ไปเทศที่ไหนรู้ไหม
ครับ อ่า อ่าที่ไหน
ไปเทศกรมชลแถวบ้านเรือนแถวเล็กๆไปหมด
<laughs> ไปหมด
เรือนแถวเล็กๆหลวงปู่ก็ไปเทศ
เออโอเค
โปรดทุกแห่งไม่ว่าเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินจนกระทั่ง
เออ
เรือนแถวเล็กๆรับนิมนต์แล้วก็ต้องไปคนอื่นมานิมนต์ก็ไม่ได้
เดินแถวไปเลย ครับ ไม่ได้ หลวงปู่เมตตา
พูดแล้ว พวกเจ้าฟ้าเจ้าคน ไม่ได้แสดงธรรม
นะฮะ
มีแต่หลวงปู่ที่ได้ไปแสดง อยู่ในกรุงเทพนะ
นะฮะอ๋อ
ไอ้ไอ้นี่ กระทรวงศึกษาธิการนี่นะ
ครับ
ที่แรกเขาก็นิมนต์เจ้าคุณองค์หนึ่งเจ้าคุณสมเด็จตัวนี้ มาแสดงธรรม โอ้ยมีคนไปฟังเจ็ดคนนะ
เจ็ดคนทั้งหมด
โอ
สำเร็จด้วย
้ย บัดนี้เขาก็มาประชุมกันใหม่ เอ๊ะดูท่า ถ้าว่านี่จะสอบพระกรรมฐานแล้ว เราเราก็ต้องมาไปนิมนต์พระกรรมฐานมาเทศเทศ พระกรรมฐานอยู่ในเราอยู่สวนจิ๊บ เขาก็เลยมามานิมนต์หลวงปู่ หลวงปู่ก็ไป ตอนนั้นมีคนอยู่เราสามสิบฟังเทศ ในเดือนต่อมา ก็เพิ่มเป็นสี่สิบเดือนต่อมาก็ห้าสิบ เดือนต่อมาก็หกสิบเป็นร้อย ในที่สุดเต็มหมดเลยฮะนี่เออ เต็มหมดเลย เรียกว่าได้ประโยชน์มากนี่นะ เพราะว่าคนเขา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 ชอบใจ เราไปแสดงให้ฟังไงนี่ ให้เขาพอใจ เจ้าฟ้าเจ้าคุณสมเด็จมาแสดงนั่นเขาไม่พอใจอ่ะ เพราะฉะนั้น หลวงปู่จึงได้ไปเที่ยวไปแสดงให้ฟังมาตั้งเป็นสิบสิบปี
ครับ
เขาว่าเขาเขาไม่ได้มน ที่อื่นเลยองค์องค์อื่นก็ไม่ได้มนเลย เอออย่างนี้ หลวงหลวงปู่ก็นึกว่านึกภูมิใจ ว่าได้ทำประโยชน์ ได้ถ่ายทอดคำ ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้ ประชาชนได้ทราบได้ทราบได้ฟัง เพราะเมื่อ เทศออกไปแล้วมันได้ยินได้ยินเสียงสรรเสริญตามหลังมา โอ้ท่านเทศนี่ฟังได้เข้าใจง่ายดีนะ อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น มัน มันทำให้ <laughs> ทำให้ผู้เทศปลื้มใจเหมือนกัน ทุกคนแล้วต้องเป็นเหมือนกัน ต่างแต่ว่าเป็นคนละอย่างกันเท่านั้นแหละ แต่แต่ถือว่าหัวเข่านี่แท้ มันจะคล้ายๆกันเลยมัน คล้ายๆกันเหมือนกันเลย อายุ ย่างเข้าเก้าสิบแล้วเอาแล้วเลยหัวเข่าอ่ะ เดี๋ยวหัวเข่านี้ ไม่ไหวแล้ว เมื่อเมื่อจะเดินไปไหนก็ต้องมีผู้ปกครองนะ ไม่ไม่มีผู้ปกครองก็ล้มอ่ะ <laughs> ล้มหลายครั้งแล้วอาตมานะ โดยโดยที่ไปไปคนเดียวไม่ไม่มีใครประคองไว้ ก็ล้มแล้ว ล้มแต่มันไม่เจ็บมัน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 ล้มมาสู่ข้ามัน
ครับ ความจำท่านยังดีอยู่ไหมครับ
หลวงปู่ยังเทศได้อยู่
โอ้ยได้มาเห็นกันหลายผู้หลายคน ทั้งคนแก่ปานกลางทั้งคนหนุ่ม เด็กๆ มันมีทั้ง มีทั้งสามวัย โอ้ดีหลายนะ ทุกวันนี้นะ แต่เมื่อก่อนนั้น มีแต่คนแก่เท่านั้นแหละเข้าวัดนี่นะ
สมัยก่อนครับ
คนหนุ่มไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจ ต่อมาต่อมานี่ ก็อย่างว่านั่นแหละ ถ้าพูดถึงเหมือนกับว่าจะอวดตัว ถ้ากรรมฐานนี่นะเที่ยว เที่ยวไปในที่ต่างๆไม่กลัว ความยากลำบากแต่อย่างใด แต่สมัยก่อนนั้นรถลาก็ไม่มี <coughs> ก็ บาหนึ่งก็พายบาท บาหนึ่งก็แบกกดอ่า พายย่ำ แล้วก็ไปแล้วไปแล้วแต่ตอน ขึ้นไปเชียงใหม่นะ รักษาโรคชายนี่หายใหม่ๆนะ เท้ายังชาอยู่เด้ เท้ายังชาอยู่ ปานนี้พายบาทแบกกดแล้วเดินเรียบแม่น้ำโขงนี่ขึ้นไป โอ้ยมันเจ็บมันปวด เอาเจ็บก็เจ็บไปปวดไป ไอ้รองเท้ามันก็มีแต่ รองเท้ายางรถยนต์แหละนะ ออกไปไปฉันน้ำแช่ใบไม้นี่นะ มันก็แน่นอนมันติดแหละ เนี่ยว่าที่ชีวิตนี่ แสนยากแสนลำบากนี่มันพระกรรมฐานนี่แล้ว ว่าตอนไปอยู่ วิหารโคตรในไปฉันน้ำ แช่ใบไม้นั้นนั้นท้องร่วง แต่ท่านไม่ร่วงวะนี่ กับ พระอีกองค์หนึ่ง ไม่ร่วง เราสององค์ท้องร่วงโอ้ไม่ได้ลา ต้องลาวะ ต้องลาท่านกลับที่เดิม พอกลับถึงที่เดิมก็หาย ไอ้ความยากลำบาก ต่างๆนานาเนี่ยมันก็ชีวิตของพระกรรมฐานนี่นะ นับว่าเป็น ชีวิตที่ แสนยากแสนลำบากจริงๆ ไป คงไปอยู่ตามบ้านป่าบ้านดงเนาะ มันไม่มี ไม่มีเลยเขาจะทำ กระท่อมกระแทมให้ก็ทำก็ทำไม่ได้ ก็นอนอยู่ใต้ร่มไม้ นอนอยู่ใต้ร่มไม้แล้วเนี่ยเอา เสือจะกิน <laughs> หมีจะกัด ก็แล้วแต่มัน แล้วแต่ ปลงสังขารลงไปนะ ก็เดินจงกรมนั่งภาวนาลงไป อ่า เมื่อเมื่อเสียสละลงได้อย่างนี้แล้ว มันก็สบายอันนี้ ไม่ ไม่กลัวตาย อ้าวเสือจะกินก็กินไป ร่างกายอันนี้มันก็มันไม่ใช่ของเรา มันมีแต่ดวงจิตเท่านี้เองนะ <laughs> จำไว้เนอะ มีแต่ดวงจิตนะ ให้ให้ให้รักษาจิตให้ได้ ทุกคนแหละ อันร่างกายนี่เราก็รักษามันตามสมมาสมควร เท่าที่จะรักษาได้ แต่รักษายังไงยังไงมันก็ไม่ฟังหรอกร่างกายนี่ แต่จิตใจนี่ เมื่อเรารักษาเราฝึก ให้ สงบให้ตั้งมั่นได้ได้ทำได้ ฝึกจิตเนี่ยฝึกได้ แต่ฝึกกายนี่นะฝึกไม่ไหว อ่าฝึกไปเท่าไหร่ก็ชำรุดทรุดโทรมไป แต่ส่วนดวงจิตนี่ เมื่อฝึกสมาธิภาวนาเข้าไป เท่าไหร่ยิ่งกล้าหาญเข้า ยิ่งไม่กลัวตาย เออ เราต้องฝึกจิตใจที่ไม่ให้กลัวตายนั่น ถ้ายังไปกลัวตายอยู่นี่มันก็มันก็เป็นทุกข์กัน มันเป็นทุกข์ ถ้าเราไม่กลัวตาย เอ้าตายก็ตายลงไป ก็มีแต่ร่างนี่ร่างนี่ก็มันก็มีแต่ดินน้ำไฟลม ก็เท่านี้แล้วมันจะมีอะไรล่ะ เราจะไปถือว่าของเราได้ยังไงอ่ะ แล้วก็ให้ กำหนด เจริญสมถะไปวิปัสสนาไป สมถะนั้นรักษาจิตให้ตั้งมั่น วิปัสสนานั้น ใช้ปัญญาเพ่งพินิจพิจารณา ความจริงของร่างกายนี้ ให้เห็นตามเป็นจริง เมื่อเห็นแจ้งในร่างกายตามเป็นจริงแล้วก็ ปลงวางลงแล้วสบาย สบาย ผู้ใดห่วงร่างกายนี่อยู่นี่ไม่สบายแล้ว <laughs> ไม่สบายนะ ผู้ใดห่วงร่างกายอยู่ ว่าเป็นตัวเป็นตนนี่ไม่สบายนะ <laughs> เวลา เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยลงมาเอาแล้วเป็นทุกข์เดือดร้อน เออ ไปโรงพยาบาลบางบางทีหมอก็ช่วยไม่ได้ นั่นแหละ มันเป็นอย่างนี้ให้พวกเรา ต้องให้พากันภาวนาพิจารณามันเห็น ให้ ให้มีสติระลึกอยู่เสมอ บอกว่าร่างกายนี่นะมันจะแตกมันจะดับ มันจะแตกมันจะดับ มันไม่ใช่ของเรา ถ้าถ้าเรา เจริญปัญญาวิปัสสนาอย่างนี้บ่อยๆเข้าไป จิตใจมันก็ ไม่กลัวตายเลยบ่นี้ อ่า ไม่กลัวตายแล้ว อ้าวตายก็ตาย มันก็มีจิตดวงเดียวเท่านี้เอง มีจิตดวงเดียวเท่านี้ อ่า ส่วนร่างกายนั้นไม่ใช่ของเรา ถ้าเป็นของเราผมก็จะไปตายอย่างไรนะ นั่นแหละให้พากันคิดพิจารณาให้ดี โอ้วันนี้ได้ พูดถึงความจริงของชีวิตให้ญาติโยมทั้งหลายฟัง ดีอกดีใจหลาย ทุกคนคงจะคงจะรู้ดี คงจะรู้คงจะเข้าใจได้
ให้จิตภาวนาพุทโธด้วยได้ไหมครู
เอออัน อันนั้นเป็นเบื้องต้น
เบื้องต้นนะครับ
ตอนภาวนาบริกรรมพุทโธพุทโธนี่เป็นเบื้องต้น
ครับ
เมื่อใจมันลงไปสงบลงไปแล้วพุทโธก็หาย ยังเหลือแต่ความรู้กับสติ อ่าเราก็เอาสตินะประคองความรู้ไว้บัดนี้ ประคองความรู้ไว้ความรู้ก็ ตั้งมั่นอยู่ด้วยดีนะ เมื่อความรู้นั้นตั้งมั่นอยู่ด้วยดีแล้ว มันก็เกิดปัญญาขึ้น ก็พิจารณา ร่างกายสังขารได้แยกแยะออก แยกแยะออกไป ถ้าหากว่าผู้ที่ สามารถ เพ่ง ทำจิตนี้ให้ผ่องใสได้ ทำจิตนี้ให้ผ่องใส เหมือนกับดวงแก้วนี่ เพ่งเข้าไปในร่างกายนี่ เพ่งไปตรงไหนเห็นตรงนั้น เพ่งเข้าไปตรงไหนเห็นตรงนั้น จิตใจที่ผ่องใสแล้วมันมันย่อมเห็นนะ เห็นร่างกายนี่ทุกส่วนเลย เป็นกัน ถ้าหากว่าจิตใจในเศร้าหมอง จะเพ่งลงไปก็ไม่เห็นแล้ว อืมไม่เห็นร่างกายแล้ว เป็นอย่างนั้นเลยขอให้ พุทธบริษัท สนใจ ศึกษา ความรู้ความเห็นดังกล่าวมานี้ ให้บังเกิดขึ้นในจิตใจของใครของเรา ชีวิตของ หลวงปู่เนี่ยนะว่ามีประโยชน์อยู่ทุกกระเบียดนิ้ว
ครับ
ถ้าละจาก ประโยชน์ผู้อื่นก็มามาถึงประโยชน์ตน
ครับ
มาภาวนาเพ่ง ถ้าละจากประโยชน์ประโยชน์ตนก็ไป บำเพ็ญประโยชน์ผู้อื่น
ครับ
อยู่อย่างนี้มาตลอดเลยนะ
ครับ
หลวงปู่ไม่ค่อยได้ว่างเลยไม่มีว่าง คือว่าการเทศ พระกรรมฐานนี่ไม่มีอรรถบาลี มีก็มีนิดๆหน่อยๆเท่านั้นแหละ นี่ เทศ พยายามพูดภาษาพื้นบ้าน ภาษา พื้นบ้านของเรา ใช้กันอย่างไร เราก็นึกปรับปรุง คำพูดให้มันเข้ากับเขาได้ อย่างนี้นะ ดังนั้นหลวงปู่จึงว่า ได้ไปตะเวนอยู่ที่กรุงเทพนี่มันโอ้ มากกว่าอยู่ในภาคอีสานซ้ำ
ขาประจำที่
และทำให้คนไม่ทะเลาะกัน
อ๋อเหรอ
เออ
ครับ
ทำให้คนมีจิตใจไมตรีต่อกันและกัน โอ้ดีจริงๆนะ
ครับหลวงปู่
เรียกว่าหลวงปู่ไม่ไม่เทศลึก
ครับ
ซึ่งอะไร เทศตื้นๆนี่นะเออ
อ่า อ่า
ให้มัน เข้ากันกับความรู้สึกของ
ครับ
ประชาชนได้เออ
พวกเรานะ
อ่า
รบกวนหลวงปู่เท่านี้ไว้ก่อนนะครับ
เออหลวงปู่รบกวนหลวงปู่มากหลวงปู่ได้พักผ่อน
ตาครับ
ครับ
จะขอฝากนมัสการลาหลวงปู่คณะเทิดธรรมนะครับหลวงปู่
ครับขอกราบลาหลวงปู่นะฮะ นะครับ อืมปู่มีเมตตาเยอะ
ทุกปี หลวงปู่เห็นหน้าปีละครั้ง พอหลวงปู่จะลืมมาอีกแล้วครับปี กราบลาหลวงปู่นะฮะพร้อมกัน
กราบลาหลวงปู่ครับครับ
ไม่ทราบว่ามันจะได้อยู่เห็นหน้ากัน
เห็นครับปีหน้ามาครับ
เยอะครับปีหน้ามา
ปีหน้ามา
ปีหน้ามาหลวงปู่ปีหน้ามา
อะไร ให้ใจมอง ไม่ต้องคิดกังว อาวรณ์
อิจฉาพี่เทิงจัง
โอ้โหน่าอิจฉา
อิจฉาพี่เทิงจังเลย
ไม่ต้องโอ่
หลวงปู่
หลวงปู่เมตตาแผ่เหรียญหลวงปู่คำพองงานศพ
มือ น้ำตาไม่ต้องไหล
เออ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เสียงกระซิบยาม
กราบลานะคะ
ซึ้งใจไม่เคยลืม
ปู่อาศัยบารมีพี่เทิงนะคะ
จะอยู่แห่งไหน
ถ้าได้พามาก็
เอาไม่บารมีบารมีหลวงปู่ครับไม่ใช่บารมี
แม้ไกล
พี่เทิงพามาไงฮะถ้าไม่ได้พี่เทิงก็
เออเป็นเป็นสะพานให้เขาเดินมาหาหลวงปู่
ขอเพียงเรามีใจ ให้กันเท่านั้นก็พอ ไม่ต้องเอ่ยคำลา ถึงคราที่ต้องลาจาก ให้ความรักยืนนาน มั่นคงตลอดเวลา ก่อนจะจากมองตา ซึ้งใจไม่ต้องเอื้อนเอ่ย เพื่อนเอ๋ยเข้าใจ ซึ้งใจแม้ในดวงตา ไม่ต้องเอ่ยคำลา ถึงคราที่ต้องลาจาก ให้ความรักยืนนาน มั่นคงตลอดเวลา ก่อนจะจากมองตา ซึ้งใจไม่ต้องเอื้อนเอ่ย เพื่อนเอ๋ยเข้าใจ ซึ้งใจแม้ในดวงตา
จะอยู่แห่งไหน แม้ไกล หรือไกล ขอเพียงเรามีใจ ให้กันเท่านั้นก็พอ และไม่ต้องเอ่ยคำลา ถึงคราที่ต้องลาจาก ให้ความรักยืนนาน มั่นคงตลอดเวลา ก่อนจะจากมองตา ซึ้งใจไม่ต้องเอื้อนเอ่ย รักเอ่ยเข้าใจ ซึ้งใจแม้ใน ดวงตา